สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาดูนี่เลยนะครับ มันคือที่สูบลมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งคิดว่าหลายคนคงซื้อมาใช้แล้วแหละ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ส่วนผมก็ได้มาฟรี เพราะว่าอาจารย์กุ้งไปงานแข่งจักรยานแล้วก็จับฉลากได้นั่นเอง ใช้ไปครั้งเดียวก็ใช้ไม่ได้อีกเลยนะครับ ก็เอามาทิ้งไว้ผมประมาณ 2 ปีแล้วแหละ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ผมก็นั่งดูทุกวันจะซ่อมยังไง เอามาแกะกล่องดูนะครับผม ส่วนหน้าตาเขาก็ราคาก็ไม่ธรรมดานะ ถ้าราคาติดที่กล่องนะ 2,150 บาทนะครับ ใช้ครั้งเดียวพังเลย <laughs> อันนี้เขาบอกว่าใช้สำหรับมอเตอร์ไซค์ bicycle จักรยานบอลของเล่นแล้วก็อื่นๆนะครับ ใช้ได้หมด แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายมากนะครับ ก็จะมีในส่วนของใช้ไฟ 5 โวลต์ 5 โวลต์จากไหนอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น power bank เนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ นี่ นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้ากับตัว air pump นะครับ แต่ปรากฏว่า พอเราจ่ายไฟแล้วเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับ power bank กระพริบแล้วนะครับ ถ้ามันทำงานเนี่ยมันจะมีไฟสีส้มขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ air pump เนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับ เหมือนในรูปนะครับ แต่ว่าเนี่ยนิ่งสนิทนะครับ ก็ เป็นไปได้ว่า เจ้าตัว DC Step Up เนี่ยนะครับ จาก 5 โวลต์เป็น 15 โวลต์เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าวงจรข้างในเนี่ยมันเสียแน่นอน หรือว่าสายอาจจะขาดหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งเราต้องแกะมันออกมา นี่ผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ถ้าเราจะเอาไฟเข้าไปใน air pump โดยตรงเนี่ย ต้องเป็นไฟ 15 โวลต์ ก็แงะๆตามร่องเขาเลยนะครับ น่าจะเป็นแค่กาวติดไว้นะครับ แต่ต้องระวังเรื่อง ความปลอดภัยนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ เป็นแบนนะครับ เหล็กเป็นแบน ช่วยงัดทีหนึ่งนะครับ ออกอย่างง่ายเลย ก็ไม่ใช่กาวนะ มันเป็นเดือยล็อกอะนะครับ นี่เป็นเดือยล็อก โอ้วงจรน้อยมาก วงจรตัวเล็กมากนะครับ นี่ไง เดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับ ดูไปพร้อมกัน เห็นพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ และสิ่งที่เราต้องมีเครื่องมือต่อไปก็คือมัลติมิเตอร์นะครับ ซึ่งเราจะใช้วัดว่าอะไรดีอะไรเสียในบอร์ดนี้นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยไฟไม่มา ผมจะวัดเรื่องสายก่อนนะครับ ว่าสายเนี่ยมันขาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไฟมันไม่มานะครับ ถ้ามีฟิวส์เราก็วัดที่ฟิวส์ปรับไปที่ ตัว R คูณ 1นะครับ นี่เลยสัญลักษณ์โอห์มนะครับ วัดว่าวงจรมัน ถึงกันหรือไม่นะครับ ลองดูเลยนะครับ ด้านนี้คือไฟเข้านะครับ เดี๋ยวนะ เรื่องวงจรขอ อธิบายมั่วๆนิดนึงนะครับอันนี้ฝั่งไฟออกนะครับ เห็นไหมครับ ตัว O O ก็คือ out นะครับ เอาบวกเอาลบนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเราวัด2ขั้วนี้จะได้ไฟ 15 โวลต์นั่นเอง วงจรตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับมันเป็นวงจรปิ้นหน้าเดียวนะครับผมหลักๆก็คือ IC ตัวเนี้ย IC 6 ขาตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ควบคุมไฟนะครับไฟเข้าแล้วก็ออกแล้วก็ผ่านคอยผ่านไดโอด ไฟเข้ามาผ่าน C 2 ตัวนี้นะครับกองกระแสผ่านเข้ามาที่ตัว IC ทำงานโดยตรงแล้วก็ออกมาที่คอยแล้วก็ผ่านไดโอดตัวใหญ่ตัวนี้นะครับกลายเป็น step up ออกมา 15 โวลต์นะครับก็ประมาณนี้มั่วๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับ <laughs> ถ้าเราอยากรู้ง่ายๆนะว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตนะครับวัดแบบนี้เลยดีกว่ามิเตอร์สีแดงจับที่ขั้ว ground นะครับ สีแดงนะครับจับที่ขั้ว ground แล้วก็แตะที่คอยเลยครับง่ายๆนะครับตามหลักก็คือเนี่ยนะครับ ก็นะครับถ้ามันช็อตก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเข็มก็จะตีขึ้นแต่พอเรามาแตะที่คอย ก็ มันไม่ได้ช็อตนะครับเนี่ยหรือว่าง่ายๆก็วัดที่ C เลยดีกว่า เนี่ย C ตัวใหญ่เนี่ยตรงนี้นะครับก็แตะเข้าไปที่ C ตัวนี้ อีกขั้วหนึ่ง นี่ฝั่งนี้เป็นไฟบวกนะครับถ้าไฟ ผ่านสีแดงนี้มานะครับก็แน่นอนนะครับมันจะได้เท่ากับ5โวลต์ถ้าเราวัดตรงนี้มันจะได้5โวลต์ ตรงนี้ก็ยังกระแสอีกได้5โวลต์ ก็ตามลายวงจรนะครับ ก็ เราก็ลองวัดดูก็ได้ตรงนี้ จากขั้วไฟเข้าตรงนี้กับสีแดงมันจะถึงกันเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะถึงกัน0โอห์มก็คือไฟเข้าขั้วนี้นะครับ แสดงว่าถ้าเราจ่ายไฟมาเนี่ยตรงนี้ก็ต้องได้5โวลต์ ครับตรงนี้ต้องได้5โวลต์พอผ่านไดโอดตัวนี้ มันต้องกลายเป็น15โวลต์ตรงนี้นะครับ ก็ โอเคคร่าวๆประมาณนั้น สรุปคือมันไม่ช็อต อย่างแรกคือไฟไม่เข้าใช่ไหมสายก่อนเลย วัดสายก่อนวัดสายก็ใช้โหมดเดิมเนี่ยครับ R คูณ 1เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ช็อตนะมันไม่มีจุดไหม้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตรงขั้ว USB นิดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดมันจะมีอยู่4 pin เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่4 pin เรื่องของขาของ USB นะครับก็มาดูตรงนี้ที่ผมอธิบายไปตรงนี้ก็คือขั้วลบนะครับ เราวัดดูแล้วตะกี้เนี่ยขั้วทางฝั่งซ้ายขั้วที่4นี่นะหมายเลข4นี่อันนี้ไม่ขาดแต่ที่ขาดก็คือหมายเลข1นะครับขั้วของเขาจะเป็นแบบนี้สายไฟตัวนี้มันใช้แค่2เส้นก็คือเส้นที่1กับเส้นที่4เนี่ยใช้แค่2ขั้วนี้นะครับส่วน2ขานี้เราไม่ได้ใช้นะครับเวลาเราวัดเราก็ นะเห็นไหมครับขึ้น เข็มมิเตอร์ตีขึ้นนะครับ เส้นนี้ไม่ขาด สีดำนี่ไม่ขาด แสดงว่าฝั่งนี้ต้องเป็นสีแดงไฟบวกนะครับไฟบวกอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้ นี่ไง สีแดงนี่ขาดนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ผมไปตามหาสาย USB มาก็ได้เป็นสายเมาส์ มันไม่มีจริงๆครับ ก็คือข้างในนี้จะมี4เส้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดเอาตรงนี้เลยดีกว่าง่ายๆ พวด นี่ นะครับ ไฟบวกสายสีเหลืองนะครับ ไฟลบสีน้ำเงิน เนี่ยครับไฟลบสีน้ำเงิน โอเคเรียบร้อย ก็2สาย ที่เหลือนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ แตะตะกั่วนะครับไล่ตะกั่วก่อน โอเคครับ นี้เดี๋ยวเรา มาเทสกันดูเลยดีกว่านะครับ วัดไฟดูก่อนว่า ไฟ5โวลต์มันออกมาหรือไม่นะครับ ปั๊บนะครับแล้วก็มาวัดไฟเลยวัดที่คอยเลยนะครับ นี่ครับได้เท่ากับ5โวลต์นะครับแสดงว่าไฟก็จ่ายปกตินะครับ ถ้าว่า power bank มันตัดเห็นไหมไฟมันก็หายไปนะครับ ก็แสดงว่าตรงเนี้ยไฟต้องได้15โวลต์ก็ วัดหลังไดโอดนี่เลย เห็นไหมตีล้นเลยนะครับ มันก็จะชาร์จได้นะไฟออก15 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองต่อเข้าตัวปั๊มเลยดีกว่านะครับโอเคกดเปิดนะครับ ปั๊บ อ้าวใช้ได้จริงๆด้วย ฟื้นคืนชีพแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่ มาแล้ว ได้แล้วได้แล้ว เขาบอกว่าสูงสุด150 psi โอ้จริงๆด้วย ตะกี้150ดูทันไหมครับ เดี๋ยวผมลืมกดวาง โห150 psi ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะต้องลองไปสูบดูแหละ เดี๋ยวเรามาเก็บงานตรงนี้นิดนึงนะครับเก็บงานตรงนี้นิดนึง อาจจะตัดสายตรงนี้ให้สั้นลงนะครับแต่ผมว่าสายไฟมันเล็กไปนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าถ้าเราจะใช้งานจริงๆเนี่ยก็ควรหาสาย USB ที่มันเส้นใหญ่ให้มันนำกระแสไฟได้ดีกว่านี้นะครับการตรวจซ่อม แอร์ปั๊มนะครับหรือว่า ปั๊มลมอิเล็กทรอนิกส์แบบพกพานะครับผม ยี่ห้อก็ตามนี้นะครับ ก็สาเหตุของเขาก็คืออาการ เปิดไม่ติดไฟ 5 โวลต์ชาร์จไม่เข้านะครับ ก็เรียบร้อยครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็คอยคอมเมนต์คอย พูดคุยแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆเราดูด้วยนะครับผม ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ